วีดัสสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เล่นเกม เล่นเกมอะไรไม่รู้ แต่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ น่ากลัวจริงๆ เดี๋ยว reset ใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โหลดมานะครับ ผมเล่นในทาง Google มันโหลดนานมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนเนี่ย โคตรนานเลย ทุกคนมันเหมือนในตัวเกมจริงมากเลยนะ ใน Google น่ะ อันนี้บอกจริง บอกจริง ไม่หรอ ไม่โม้ ไม่โม้นะทุกคน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียวเอง นิดเดียว หยุดได้แค่นี้เหรอ เปลี่ยนเกมนะ เปลี่ยนเกมนะ เปลี่ยนนะ โอเค น่าจะได้แล้วอะ นิดเดียว เย้ ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้แนะนำทีละตัวก่อนนะครับ นี่ ตัวแรก ไปตรงกลางเลย ตัวที่สอง ตัวที่สาม อีกครั้ง ตัวที่สี่ ตัวนี้โคตรชอบเลยครับ โคตรชอบมาก ชอบมาก โอเค ตัวต่อไป โอเค ตัวต่อไป แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ หนึ่ง ได้ยินว่าแอบชอบใครนะ แกอยู่ข้างกันเลย ไม่เกี่ยว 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 ตัวต่อไป นี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับ โอเค ตัวต่อไป ผมขออนุญาต ขอไม่พูดตัวต่อไปนะครับ ผมขี้เกียจแล้วอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ เสียงแก้วหู แป๊บ แป๊บนึง ลดเสียงก่อน โอเค มันค้างอ่ะ โอเค ซันเดย์ ฮะ โอเค ต้นไม้ ต้นไม้ โอ๊ย นานจังต้นไม้เนี่ย ตัวนี้เสียงเหมือนมีเสลดเลยอะ มีเสมหะ ผิดตัว ผิดตัว อุ๊ย ผิดตัว ตัวหมวกเนี่ย หมวก เออ ใส่เข้าไป ใส่ โอเค อันนี้ชอบสุด อันนี้ชอบสุดเลย
Hello.
Hello.
Would you like to have some fun with us right now?
ค้าง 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 มีใครซ้อนหลังมาด้วย คอมพิวเตอร์ซ้อนหลังเลย เอาเด้งออกเฉยเลย อะไรเนี่ย หน้าขาว อย่าเล่นเกมนี้เด็ดขาดเลยนะครับ เนี่ย บาย เจอกันคลิปหน้านะครับ